สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับผมแนวทางตำลาวรวมเซียนมาแล้วครับผมครับหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์อยู่ในคลิปนี้เด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นอาจารย์จิตรวีรศักดิ์ว่าหันกะเขาสามตัวตรงๆเลยครับพี่น้องเก้าห้าเจ็ดบนสามตัวตรงๆครับ แล้วก็มีอีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะปูลพบุรีกลับมาแล้วเด้อครับผมว่าหันปูส่งมาให้กองมาเชียร์ครับ ปูอ่าบ่ได้ นำเสนอครับพี่น้องเนาะงวดว่าหันครับนี่ เก้าห้าเจ็ดเลยครับผมครับ ปูส่งมาให้หลังเลขออกได้ครับผมครับเพิ่นบ่ได้ส่งให้มาก่อนครับกองมาเชียร์กะเดี๋ยวงวดนี้สิตามให้พี่น้องชี้ครับผม ปูลพบุรีตำลาว เข้าตรงๆเลยครับพี่น้องครับ คลิปหน้าได้อครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกัน ตำลาวปู่ลพบุรี ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขตำลาวงวดวันที่เจ็ดกรกฎาคมหกสิบแปดนำเชียร์พารวยกับขอกราบขอบพระคุณปูแล้วก็ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมอาจารย์จิตรวีรศักดิ์ครับ เต็มเต็มเก้าห้าเจ็ด
งวดนี้ขออีกแน่เด้อพ่อ
ครับเอางวดนี้ครับพี่น้องเนาะเจ็ดกรกฎาคมหกสิบแปด หน่วยบนสองกับห้าเน้นสอง สองตัวบนศูนย์ สอง ห้า สอง ศูนย์ ห้า แปด ห้า และสี่ สอง พอเน้นศูนย์ สองกับแปด ห้า สามตัวบนเจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ สอง เจ็ด แปด ห้า เจ็ด ห้า สอง ครับ เน้นเจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด แปด ห้า หลักหน่วยบนมักเจ็ดได้ครับผมมีเจ็ดกับเก้า สองตัวล่างสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ด ห้าเก้าเพิ่นว่าระวังเบิ่นครับผมสามสามกับสี่สี่แต่ว่าเลขล่างเพิ่นให้เบิ่นคู่เดียวเจ็ดเจ็ดตัวเน้น อาจารย์สุเมธเด่นไม่พลาดครับผมว่าหันเข่าเก้า งวดนี้แปดกับเก้าได้ครับผม แปดสี่เก้าสี่แปดห้าเก้าห้าแปดหกเก้าหก เน้นแปดห้าและแปดหกครับ แปดกับเก้า อาจารย์เอว่าหันเข่าเก้าเหมือนกันครับผม งวดนี้สี่ห้าหกครับเลขติดศูนย์สอง สองตัว สี่สี่สี่ห้าสี่หก ห้าห้าห้าหกหกหก ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ สองสองสองสามสองสี่ครับผมครับ นี่นะครับพี่น้องเน้นติดสี่ห้าหก อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะเข่าหาครับผม ครับ
โอ้หัวน้องหันเขาวิ่งหลายเท่า
งวดนี้สี่เก้าเจ็ดตัวเด่น
อืม
สองตัวบนล่างสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่สองเก้าสอง สี่เจ็ดแปดสองและสามเจ็ดครับผม ครับ สี่เก้าเจ็ด อาจารย์ประสิทธิ์ครับพี่น้องเนาะหลักหน่วยล่าง
เป็นจั่งใดล่ะซุมื้อเจ้า
ครับอาจารย์ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ ขึ้นฟอร์มเลยครับผม
งวดว่างหันนี่เก่ามาเชียร์บ่ได้ลงเพิ่นก็ส่งมาอยู่
ครับ
เข้าบ่
หลุดคือเก่าครับผมหลุดครับพี่น้องเนาะยังหลุดอยู่เมื่อวานบ่ได้ลง
อืม
เด่นล่างหกกับสามครับพี่น้องงวดนี้ ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหก ศูนย์สามหนึ่งสามสองสามและเก้าสามครับ หกกับสาม พี่ประกายครับผมพี่ประกาย วิ่งบนสองกับสี่ครับพี่น้องเป็นหลักสิบเน้นสอง สองตัวมีสองหกและสองเก้า ตัวร่องสองสองกับสองสี่ หลักร้อยศูนย์กับห้า สามตัวบนศูนย์สองหก ศูนย์สองเก้าครับ ตามเส้นใดกะ ขอติดเบิ้งครับผม
อืม
ตำลาวพ่อจอยครับสามสี่เจ็ดเน้นสี่ครับ
เขาดีดีพอ
สามสองสี่ศูนย์ เจ็ดสองครับผมสามสี่สี่สองเจ็ดสาม สามหกสี่หกเจ็ดสี่และกันเบิ้ลสามสาม พ่อจอยเน้นเจ็ดสามสามหกแล้วก็สี่หกครับ อาจารย์คนโคราชครับพี่น้องเนาะ สี่ห้าหกเน้นสี่ครับ สองตัวบนล่างสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด ห้าสี่ห้าหกห้าแปดเน้นสี่หกและสี่เจ็ด เซียนกระทุ่มแบนกับมีสี่ครับผมสี่หกสอง สี่กับหกชนกัน สองสี่หกแปดหกสองหกหกศูนย์ สองตัวมีหกสี่แปดสอง ศูนย์สี่ หกสองศูนย์สองศูนย์หก เบิ้ลหกหกและแปดแปดครับ ปู่พิษณุโลกครับพี่น้องมีสองเก้าแปดหนึ่ง หกสี่หกสองแล้วก็หกแปด ปูเน้นสองเก้าหกสี่ สามตัวบนเก้าหกสี่สี่หกเจ็ดครับ พี่ปูนาครับพี่น้องเนาะพี่ปูนาเป็นเซียนเลขล่างนะครับพี่น้องหลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง หลักสิบล่างสี่ห้าหก เอาสี่ห้าหกนี่ถือว่ามาแรงนะครับพี่น้อง
แม่น
หลักหน่วยล่าง ห้าแปดหกเก้าครับผม ชุดประกบล่างครับพี่น้องเนาะเน้นตรงๆแต่ว่าเลขเพิ่นระวังไปบนก็มีครับ สี่ห้าสี่แปดสี่หกสี่เก้า ห้าห้าห้าแปดห้าหกห้าเก้า หกห้าหกแปดหกหกหกเก้าครับผมครับ ด้วยพี่น้องที่จะประกบตามใจชอบได้ครับผมหลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง แต้มล่างเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสี่ครับเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสี่เป็นแต้มล่าง
ถ้าเลขหลายจังซี้ อันเราก็ต้องเอาตัวตัวเด่นมาดึงออกนะ
ครับรู้สึกว่าเส้นกระตุ้มแบนมันจะมีสี่กับหก
อืมนั่นส้นสี่กับหกแล้ว
ครับ เอาทบทวนเด้อครับพี่น้องพ่อไพบูลย์ลงคลิปไป
ค่ะ
ครับ ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ ครับกับสามสำนักครับพี่น้องเนาะ
อืม
อันนี้พ่อไพบูลย์ สามสำนักมาเบิ่งดูครับพี่น้องบัดทิศทางตัวเลข หลังจากที่เบิ่งชุดรวม
นั่นห้องเฮาก็มีหกกับแปดอยู่ที่เฒ่าโอนเฮาเฮาว่าชนหกกันไหม
แม่น สี่ห้าหกนี่เด่นมากเลยครับผมงวดนี้
อืม
เอาพิจารณาเบิ่งครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำราวชุดรวมเซียนคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องปู่ลพบุรีกลับมาแล้วครับผมตำราวปู่ลพบุรีครับที่เด็ดของปู่ส่งให้ก็มาเชียร์เบิ้งครับผมครับ ก็บ่บ่ได้ลงคลิปครับพี่น้องเนาะบ่ได้ลงคลิปครับผม เพราะว่าอ่าเทิงซ่อมมังกรครับเทิงปู่ก็ส่งมาให้ อ่าหลังจากเลขออกแล้วนะครับผมเพิ่นส่งมาครับ หมดว่างหันกะตรงๆเลยครับพี่น้องเก้าห้าเจ็ดครับผม ครับเดี๋ยวมาตามกันต่อคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะ ปู่ลพบุรีครับกลับมาแล้วเอาท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน ครับตำเล่าสองทุ่มครึ่งเจ็ดกรกฎาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ